ลุงเลี้ยงเองไม่ได้แล้ววะเลี้ยงเองไม่ไหวละลุงจะส่งเองกลับเกาะกะโหลกกับพ่อเองแล้วกัน
ไม่เอาหนูจะดูทับดู หนูไม่อยากไปดู ขอบคุณทุกอย่างที่คุณลุงสอน คำขอบคุณมันไม่จำเป็นแล้วตั้งแต่เองคิดจะฆ่าลุง ถ้ามึงอยากให้ลุงหาย เอาค่าปรับมาห้าแสน ได้นะ จุป้า ไปหาจูรูกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
จูรูบอกว่าให้จ่ายดารูห้าแสน
จบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ไม่รู้
หนูชัวร์นะว่าไปแล้วมันจะไม่เป็นอันตรายน่ะ
หนูไม่รู้ แต่ถ้าลุงอยากได้หนูก็จะให้ หนูจะดูหกแสนต่อให้หนูไม่มีตังค์หนูก็จะหามาให้ลุงให้ได้ ถ้าลุงอยากได้ ถ้าให้ลุงคืนดีกับหนูหนูก็ยอม แสนสวยชาแนล
งงไหม
พี่โบ
เดี๋ยวปันพาไปพารถหน่อยดิว่าไงมิเกล
ได้
ป้ากับลุงอยู่ข้างใน
ถ้าขายจุนป้า จุนป้าช่วยได้
ฮัลโหลครับ
จุมบ้า
อ้าวนี่ไงมิเกล ไปหาคุณลุงสิจ๊ะ
หมูลุงจะทำร้ายหมูไหม
ไปขอโทษคุณลุงดีๆแล้วก็บอกว่าหนูจะยอมรับผิดทุกอย่าง คุณลุงว่ามาเลยจะให้หนูทำอะไรหนูจะทำให้ลุงทุกอย่างหนูจะทำเพื่อลุงทุกอย่างแบบ บอกไปเลยว่าแบบแบบ
ยอมดูเหรอ
ใช่ บอกไปเลยว่าหนูอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีลุง
ดูดีครับ
หนูรักลุงนะคะ อะไรประมาณ
หนูจะเดินเข้าไปในสภาได้ไหมหนูตัว
ได้อะปะปะเดี๋ยวป้าพาไปให้เดินเดินหลังป้านะ
ป้า
เอ้ย อย่ามาอย่างนี้กับหลานข้าไอเบ ควักปงควักควักปืนอะไร
พี่เบทอนหวัดดีนะ
น้าสั่งครับพี่มิซู
จุบ้าทำไมพี่เบทอน
เธอไม่คุยกับหลานเหรอ เธอไม่มีหลานชื่อมิเกลอย่างนั้นเหรอ นายไม่เห็นใจหลานบ้างเหรอ
บอกว่าหนูขอโทษกับลุงหน่อย
ไม่เห็นแก่หลานก็เห็นแก่ฉันเถอะนะ
ถูกลุงจะหาหลานคนที่รักลุงขนาดนี้ไม่ได้ดีแล้วเหรอ
โอเค นี่มิเกลมันคืออย่างนี้ คือเขาบอกว่าเพราะว่ามิเกลไปลอบฆ่าเขาช่วงนี้มันก็เลยจะเกิดความไม่สบายใจและขุ่นเคืองใจเกิดขึ้นในสถาบันครอบครัว
ทำไปเพราะอะไร
เฮ้ยแล้วเองแทงไหม
จุมาช่วยหมูด้วย ไอพี่เบทอนในทุนใจร้ายไอ้ทุนดีไอ ไอชั่ว
มิเกล โอ้ยหลานป้า ถ้าเขาจะทำอย่างนี้ป้าจะไม่คุยด้วย มิเกลหนูเรียกหรือยัง ป้าอนุญาต
ไม่เดวหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันตามไปนะครับ
ครับมิเกลมีแก๊งหรือเปล่า
มิเกลไม่มีแก๊ง
แล้วไปทำอะไรสลบล่ะน้องมิเกล
ไม่รู้มิเกลดูดีๆดูจากจุมบ้าแล้วดูดีๆเดียวก็ภาพดับไปเลยนะ
มาเยี่ยมมิเกลมัวครับ
ต้องช่วยเกลนะ
น้ำจุมบ้า
เราจะเอายังไงกันดีล่ะ
หนูก็ทำอะไรไม่ได้แค่โอกาสหนูไปคุยกับลุงหนูยังไม่มีโอกาสเลยนะ
นั่นสิให้ดุให้บ่นให้ว่ามาเลยซะดียังกว่าเพราะว่าสุดท้ายรูปมันมันไม่ใช่มิเกลที่เป็นคนลงมือ
ทำไมลุงต้องดูดูขนาดนี้ด้วยอ่ะ
นั่นสิมิเกลก็ไม่ได้คิดที่จะฆ่าลุงจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
บอสหนูไม่เคยคิดตอนหนูก็พูดไปอย่างนั้นก็ทำไปอย่างนั้นแต่เรื่องเพลงวันเกิดหนูก็แต่งเล่นๆจุมบ้าดูรู้ถ้าหนูคิดแบบนั้นจริงๆหนูจะร้องให้ลุงทำไม
แล้วก็บอกว่า
มิ
เกล
ไม่ดีกว่าหรอ
ใช่คือคือก็ร้องเล่นๆให้มันมีแบบกิมมิคขำๆใช่ไหมล่ะ
ใช่
ให้คนเขาเฮฮากัน
หนูต้องมีความสุขแล้ว
มันก็แค่ประประจวบเหมาะไปเสียหมดเหมือนสถานการณ์มันดูแบบโป๊ะเชะมากเลยคงไม่มีใครแบบคิดอะไรแบบนั้นจริงๆหรอกป้าแบบ
จริงคนที่เขาจ้องจะทำร้ายทำไมเขาต้องบอกด้วยว่าเขาทำร้ายถูกไหมจุมบ้ามีแต่คนเงียบๆทั้งนั้นแหละที่จ้องจะฆ่าใครจะบอกถ้าเป็นผู้ร้ายบอกว่าหนูจะฆ่าลุงนะ
นั่นสิ
ทำไมลุงไม่คิดบ้าง
มิเกลจะไปฆ่าคุณลุงได้ยังไงแล้วทวิตเตอร์ทำไมหนูถึงโพสต์แบบนั้นเห็นเขาว่าหนูบอกว่าไหนว่าเป็นคนเหล็กอะไรสักอย่าง
หนูก็โพสต์ทำทำ
ฮัลโหล
แต่
เธอมันมันก็เตรียมกันมาแล้วปะวะมันไม่ใช่คือเธอคือคนในองค์กรลงมือฆ่าหัวหน้างานตัวเองมันก็ไม่ใช่ไหมในรูปมันก็ออกมาเป็นอย่างนั้นน่ะ
บอกลุงไปเลยว่าคนที่เขาคิดจะฆ่าลุงเขาไม่มาบอกลุงอยู่หรอกนะว่าเขาจะฆ่าลุงอ่ะมีแต่คนเงียบๆทั้งนั้นแหละที่
เตะออโรล่า เธอไอ้มิเกลเดินยังกระเพกกระเพกเลยที่รักนี่เราหลานน่ะก็ฝากบอกมาว่าคือคนที่จะฆ่าลุงเขาไม่มาบอกลุงก่อนหรอกนะว่าจะฆ่าไอ้เพลง Happy Birthday อ่ะเขาร้องให้มันดูแบบเออเป็นเรื่องขำๆกันเฉยๆเพราะว่าเธอหลานเยอะ แล้วฉันเอาหลานไปด้วยเธอจะฆ่าไหมเธอบอกก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปสภาแล้วเราก็อธิบายโอเคไหมมิเกล
ครับ
ใช่ไหม
จุนดูนะ
ครับพี่ข้างล่างครับผมแล้วเสร็จปุ๊บผมเห็นมิเกลโพสต์ทวิตเป็นรูปน้าสิดานอนสลบอยู่เอาผมก็เลยตามหาอย่างแรกที่ผมไปเลยก็คือที่ห้องประชุมที่เราประชุมกันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเสร็จปุ๊บผมก็เลยวิ่ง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 แล้วมาที่ห้องทำงานปุ๊บผมเห็นมิเกลนั่งอยู่แล้วก็เห็นนาศิลาอยู่ข้างๆแล้วเสร็จปุ๊บด้วยไหวพริบของผมผมก็เลยถ่ายรูปไว้แต่แรกเลยว่าเออเห็นมิเกลนั่งแล้วก็มีนาศิลานอนสลบอยู่ปุ๊บผมก็เลยถามตุ้ยว่าตุ้ยได้ถ่ายไว้หมดใช่ไหมตุ้ยบอกว่าถ่ายไว้หมดครับก็แล้วก็นาฟื้นมาแล้วก็ตามที่นาเห็นทุกอย่าง
เขาดูหัวกัน
อ่ะแล้วไงแล้วเรื่องเงินอ่ะยังไงอ่ะ
เรื่อง เงินของผมนะครับผมให้เกลทุกวันอยู่แล้วคือเกลก็จะมาขอผมอยู่แล้วก็เลยผมก็ให้เกลทุกวัน
ไม่จริงนะ
ละหมื่น หมื่นห้าบ้างสองหมื่นบ้างตามที่ผมมีผมก็บอกเกลอยู่ครับว่าวันไหนผมมีเยอะก็ให้วันไหนผมมีน้อยผมก็ให้แต่ผมให้น้อยหน่อย
คือเองให้เงินเป็นปกติถูกป่ะเบ
พี่เบทอนให้หนูวันละพันห้าหรือสองพันห้าเดี๋ยววันนั้นพี่เบทอนให้หนูหมื่นนึง
ถูกต้องครับ เสียงสุดใจเลยครับก็
คือ
ก็ตามใจถ้าพี่ให้เยอะถ้ามิเกลพูดอย่างนี้โอเคตอบอันนี้พี่ก็จะไม่ให้อยู่แล้ว
ไม่เธอคือถ้าเกิดว่าสมมุติมันมีหลักฐานการว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาหน้าสภามา
ฉันจัดไอเบเต็มที่เลยแต่ที่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความหวังดีที่ให้ไอเกลไปอ่ะฉันก็ทำอะไรมันไม่ได้
คือ ตอน ไม่คือตอนเริ่มอะครับตอนเริ่มอะมันที่หนูอยู่ในห้องนั้นมันมีแค่หนูมิเกลแล้วก็ตุ้ยครับที่มีตอนที่น้ำมิเกลราดน้ำมันเผาพี่ซึ่งเบย์อะมันไม่ได้รู้เรื่องตั้งแต่ตอนนู้นเบย์มันมาเห็นอีกทีตอนที่พี่นอนสลบอยู่ตรงห้องประธานสภาแล้วครับ
ก็เข้าใจไง
ใช่ครับ
คือเริ่มเรื่องตอนแรกอะตุ้ยน่าจะอยู่กับมิเกลแค่สองคนหนูอะพอประชุมเสร็จหนูก็เลยลงไปเบิกเงินเพื่อทำกล่องดำตอนนั้นใครอยู่บ้างที่เจ้ลงไปบอกว่าเดี๋ยวเจ้จะเบิกเงินแล้วนะเออเบิกเงินเสร็จปุ๊บหนูก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็ตุ้ยหรือมิเกลเนี่ยแหละค่ะเรียกหนูเข้าไปที่ห้องนั้นบอกว่ามาจุดไฟตรงนี้ให้หน่อยซึ่งหนูก็เห็นมิเกลราดน้ำมันแล้วหนูก็ถ่ายรูปไว้นั่นแหละแล้วเรื่องเงินนะคะหนูให้มิเกลเป็นประจำอยู่แล้วทั้งเงินทั้งสเต็กทุกอย่างหนูก็เลี้ยงหลานมาตลอดอยู่แล้วครับ
ส่งเลยครับ เหล็กเหล็กหนึ่งใช่ไหม
นั่นแหละเธอแล้วก็เดี๋ยวรอไอ้ตุ้ยมามันจะเธอจะได้เห็นเลยว่ามันโพสต์ล้อหลอกฉันคือใจความอ่ะก็คือสื่อไปว่ามันเป็นคนลงมือจัดการฉันเองเพื่อพิสูจน์ว่าฉันเป็นคนเหล็กหรือเปล่า
คือ อืม อ่ะมิเกลหนูบอกคุณลุงไป
ถ้าหนูคิดจะทำร้ายลุงจริงๆ หนูจะโพสต์บอกลุงทำไม หนูจะบอกลุงทำไมว่าหนูจะฆ่าลุงจริงๆเหรอหนูไม่คิดจะฆ่าลุงเลย
อย่างแรกเลยนะเด็ก เด็กอ่ะเวลามันเล่นอะไรมันทำอะไรขาดการไต่ตองไงมันไม่รู้ถึงผลกระทบที่จะตามมาเพราะมันขาดคำว่าประสบการณ์ไง
ที่ฉันมองเนี่ยฉันมองว่าพวกเราก็ผิดกันหมดสิ่งที่พวกเรากระทำคือความรุนแรงต่อหน้าเด็กเด็กก็จำแล้วก็นำไปทำตามเก็ตไหมเราก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เหมือนกันเธอคน
อืม
ได้งั้นฉันรับผิดชอบเลยนั่นคือการให้มันไปอยู่ห่างๆความรุนแรงจากตัวฉัน
เลยสภา มิเกลเอาแบบนั้นได้ไหมล่ะ
ไม่เอาหนูจะดูกับดูนะ
แต่ฉันแค่อยากให้นายแบบฟังน้องบ้างฟังมิเกลบ้างฟังหลานบ้างว่ามิเกลมันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นภาพที่สภาเห็นหรือสิ่งที่มันสื่ออะไอ้พวกนี้ก็อาจจะเตรียมกันได้เพราะคนที่สามารถจุดไฟได้มันก็มีแค่นั้นและไอ้ตุ้ยมันก็ถือปืนขู่มิเกลตามภาพจริงๆเธอ get ใช่ปะตอนแม้กระทั่งตอนราดน้ำมันไอ้ตุ้ยยังถือยืนอยู่ข้างๆเลยที่เจส่งมาเนี่ย
แต่โทษว่าหนูผิดคนเดียวก็ได้นะเรื่องนี้หนูขอโทษนะจุนลุงจุนลุงอย่าโกรธหนูเลยนะลุงให้หนูทำอะไรหนูก็ยอมทุกอย่างขอแค่ลุงกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่เอาสิลูก
ก็แสดงว่าเองผิดไง
ใช่
ถ้าเกิดเองพูดมาถึงขนาดเนี้ย
ด่าเลย
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าเองรู้ตัวว่าเองผิดอ่ะเองก็ต้องรับผลที่มันจะตามมาได้แล้ว
แต่พวกเราทุกคนก็มีส่วนผิดปะวะคือน้องก็อายุเพียงสิบห้าขวบทำไมจะต้องมาไล่ฆ่าไล่แกงกันด้วยก็แค่หลานที่อยากเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีค่ะหน้าสภาทุกวันเป็นมารยาทอะเธอเอาจริงๆเด็กอายุสิบห้ามันจะสามารถฆ่าเธอได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เห็นมันฆ่าทุกคนนะก็ใช่เห็นมันไล่เสียบไปเบคอนอยู่
คือหนู
ไล่เสียบไปสโนว์อยู่
หนูโดนอะไรมาบ้างหนูเห็นทุกวันคนนู้นคนนี้กระทืบหนูหนูโดน
ก็นี่ไงเธอ
ทุกวัน
มันโดนกระทืบอ่ะมันไม่ได้ความรุนแรงจากฉันหรอกเธอเป็นเพราะมันโดนมันเลยเก็บกดไงแล้วสุดท้ายอ่ะมันลงกับใครไม่ได้มันก็มาลงกับคนที่เลี้ยงดูมันมาตลอดเลี้ยงดูมันอย่างดีให้มันทุกอย่างตามที่มันต้องการมันไปลงที่ฉันไม่มีหรอกคนในครอบครัวที่คิดจะฆ่ากันอ่ะก็มีแต่ดูแลกันไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขไม่มีความปรารถนาร้ายใดๆแต่เองเลือกที่จะฆ่าลุงลุงที่อยู่กับเองวันที่พ่อเองไม่อยู่ลุงเลี้ยงเองอย่างดีเองโตมาเป็นอย่างดี
หนูไม่ได้จะฆ่าลุงหนูแค่เล่นเล่นเฉยๆหนูไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าลุงจริงๆซะหน่อยหนูก็รู้ไม่มีใครฆ่าลุงได้หรอก
เองลองพูดมาสิว่าวันนั้นเองทำอะไรลงไปบ้าง
หนูก็แค่ราดน้ำมันนะ
แล้วลุงสลบได้ไง
เพราะว่าลุงโดนไฟไหม้
เองราดน้ำมันเองก็รู้ว่าลุงชอบดูดบุหรี่แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่บุหรี่จากมือลุงมันตกลงไปข้างล่างแล้วลุงตายอ่ะเองต้องการให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเองถึงทำอย่างนั้นออกมา
หนูไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นหนูก็แค่หยอกเล่นเฉยๆในตอนนั้น
เองหยอกลุงเล่นแต่ลุงสลบจริง
สุดท้ายแล้วเป็นไงลุงต้องฟื้นหนูดีหรือเปล่าถูกไหมล่ะ
ถ้าเกิดว่าออโรร่ามันไม่ช่วยลุงไว้อะลุงจะฟื้นไหมลุงถามก่อน
ทำไมลุงจะไม่ฟื้นอ่ะ
แล้วอย่างแรกเลยนะที่ลุงฟื้นขึ้นมาลุงเห็นอะไรรู้ไหมลุงเห็นเองวิ่งหนีออกไปจากห้องปกติเด็กอะถ้าเกิดว่าลุงเป็นอะไรอะเองจะต้องอยู่กับลุงเองจะต้องดีใจที่ลุงฟื้นนี่เองกลับวิ่งหนีลุงเองทำไปเพื่ออะไร
ก็หนูวิ่งมาเอาตังไว้แล้ว
และเองก็ทำเสียงเหมือนที่เองแบบทำมาตลอด เองทำอย่างนี้ตลอด ตอนที่วิ่งออกไปด้วยเองจะทำเสียงแบบนี้ตลอด
ใช่หนูทำผิดนายลุงหนู
ใช่
รู้นี่หนูต้องยอมรับไหมว่าหนูผิดหนูไม่ได้ไม่ยอมรับว่าหนูไม่ทำผิด
ตอนแรกเองไม่ยอมรับไงเองบอกสารพัดว่ามีคนขู่เองอย่างงู้นเองอย่างนี้
หนูต้องบอกลุงไหมว่าหนูต้องผิดเหมือนกันหนูก็มีส่วนที่ผิดแต่คนอื่นเขาไม่ผิดหรอกหนูผิดคนเดียวนะ
ลุงเลี้ยงเองไม่ได้แล้ววะเลี้ยงเองไม่ไหวละลุงจะส่งเองกลับเกาะกะโหลกกับพ่อเองแล้วกัน
ไม่เอาหนูจะดูทับดู หนูไม่อยากไปดู ที่นั่นเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้หนูไม่เคยไปหนูจะมีเพื่อนหรือเปล่าหนูจะมีใครให้ข้าวหนูกินไหมหนูจะมีตังค์ใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงก็เองคิดแค่นี้ไงเองคิดแค่ว่าเองจะมีตังค์ใช้หรือเปล่าเองจะมีข้าวกินหรือเปล่า แต่เองลืมไงว่าสุดท้ายแล้วคนที่เองทำร้ายอ่ะก็คือคนที่ให้ข้าวให้ตังค์ให้ทุกอย่างกับเองพ่อเองมาเลี้ยงเองอย่างนี้ไหมมันมีแต่เอาตังค์เองมีแต่ลุงอ่ะที่ให้เองกับพี่พี่เบคอนพี่ป้าโรล่าเนี่ยให้เองหรือไม่จริง
จริงนะ
ไปเหอะเกลที่เนี่ยไม่มีอะไรให้เองอีกต่อไปละ
ไหว้คุณลุงซะมิเกล ขอบคุณคุณลุงเขาด้วย
ขอบคุณนะจุนดูชุมบ้าพี่พี่ทุกคน
ไอหลาน มามาลงมา มามาป้าอุ้มมา
หนูอยากเห็นจุน จุงยิ้ม โทษนะ
เดี๋ยวมันจะดีไอหลานจริงๆเดี๋ยวเขาก็ให้อภัย ต้องให้เขาเย็นลงแล้วเขาจะมองเห็นอะไรมากขึ้น ป้าก็ยังคงไม่เข้าใจว่าพวกผู้ใหญ่ที่รังแกเด็กพวกนั้นทำไมไม่ยอมรับความผิดของตัวเองกันเลยสักคนหนึ่งป้าแค่ผิดหวังหนักมาก
เองไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่าหลาน หนูขอโทษนะ
กลับคอของเองไม่ได้
ป้าจะพักร้อนสักเจ็ดวัน
คุณบ้าจะพาทำไม
ออกมาเดินเล่นใช้ชีวิตกับหลานบ้างป้าอยู่ไม่ได้หรอกนะกับพวกผู้ใหญ่ที่แกล้งเด็กอย่างนั้นน่ะ
ยังไง ลุงก็เป็น ลุง สุด ที่รัก ของหนู ที่หนูรักมากที่สุดขอบคุณจุนลุงที่เลี้ยง ดูหนูนะ ไม่มีใครเลี้ยงดูหนูได้ดีเท่าจุนลุง ขอบคุณทุกอย่างที่จุนลุงสอน
คำขอบคุณมันไม่จำเป็นแล้วตั้งแต่เองคิดจะฆ่าลุง
ถ้ามึงอยากให้ลุงหายเอาค่าปรับมาห้าแสน ได้นะ จูป้าไปหาจูรูกัน
อ้าวทำไมอ่ะ
จูรูบอกว่าให้จ่ายดารูห้าแสน
จบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ไม่รู้
หนูชัวร์นะว่าไปแล้วมันจะไม่เป็นอันตรายน่ะ
หนูไม่รู้แต่ถ้าลุงอยากได้หนูก็จะให้ หนูจะดูหกแสน
งั้นป้าไปส่งนะแต่ว่าป้าจะออกไปโลดแล่นก่อน
ชื่ออะไรวะครับ
มิเกลว่ามันไม่แปลกๆหรอ
มันก็แปลกแต่ถ้าลุงอยากได้หนูก็จะให้ลุงไง
ไม่ใช่ว่าไปแล้วโดนลวงฆ่าหรือว่าอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นหนูจะทำยังไงล่ะมิเกลป้าคนเดียวดูไม่ไหวเด้เนี่ย
หนูว่าจุนลุงเขาไม่คิดพาฆ่าหนูหรอก
แล้วหนูมีหรือเปล่ามิเกลว่าห้าแสนน่ะ
หนูมีนะหนูมีอยู่หกแสนอ่ะต่อให้หนูไม่มีตังค์หนูก็จะหามาให้ลุงให้ได้ถ้าลุงอยากได้ถ้าให้ลุงคืนดีกับหนูหนูก็ยอม ยายจูดูดู
อ่ะมิเกล แต่เดี๋ยวป้าไปหาเพื่อนก่อนนะมิเกล
ว้าวขอบคุณนะชุมบ้า
โอ้โทรหาป้านะโอเคไหม
ครับ ชุนดู อยู่มาเราจะให้ดูแล้วครับ
แล้วมึงต้องทำให้ป้าบิงซูอ่ะหายโกรธด้วย ไปไปคุยกับป้าบิงซูเดี๋ยวนี้เลยถ้าป้าบิงซูไม่หายโกรธนะมึงกลับเกาะกะโหลกแน่
ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่
ฮัลโหลมิเกลได้ยินไหมจ๊ะ
หนูได้ยินจุมบ้า
ว่าไงครับมิเกลได้ยินไหม
จุมบ้าโดดูเหรอ
ป้าเซ็ง เฉยๆจ้ะ
จุมบ้าเดี๋ยวโดดูเลยนะจุมบ้าดีกับจูลุงนะจูลุง
ป้าโกรธป้าโกรธที่ลุงเขาไม่เชื่อคนในครอบครัวไง ทั้งๆที่รูปมันก็ออกมาแบบนั้น
จูลุงบอกว่าให้จุมบ้าหายโกรธด้วยจุมบ้าเดี๋ยวโดเลยนะหนูไม่อยากให้จุมบ้ากับจูลุงทะเลาะกันถ้าจุมบ้ากับจูลุงทะเลาะกันหนูต้องไม่สบายใจ
มัน คือมันตอนนี้เดี๋ยวนี้มันถามว่าได้ไหมมันได้มิเกลแต่ว่ามันก็ได้ในรูปแบบที่แบบเราต้องฝืนทำอะมิเกลเข้าใจใช่ไหม
ไม่จะให้หนูทำยังไงหรอนะ
หนูอยู่กับคุณลุงไปก่อนเอาให้คุณลุงเขาหนูแน่ใจนะว่ามันจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมอะ
มันดับเป็นปกติเพราะว่าจุนลุงคุยกับหนูดีแล้วจุนบ้า
มันจะดีเลยได้ยังไงทะเลาะกันใหญ่โตขนาดนั้น
จุนลุงเขาแค่ทดสอบเฉยๆแหละหนูว่า
ทดสอบอะไรมิเกลแล้วคนอื่นๆล่ะ เราปล่อยให้เด็กโดนรังแกเนี่ยนะแล้วมันจะเป็นแผลเป็นปมในใจเด็กๆไหม
คุณลุงเขารักจุนบ้ามากๆนะนะ
ลุงเขาแค่ นี่ถ้าเขารักป้าจริงอ่ะเขาคงไม่ทำแบบนั้นป้าเข้าใจนะว่าขีดเส้นสายตาใดๆของภายในสภาในองค์กรอ่ะป้าเข้าใจนะว่ามันควรที่จะเป็นหลักฐานได้แต่ว่ารูปมันก็ชัดขนาดนั้นอ่ะมิเกลเข้าใจใช่ไหมแล้วตัวมิเกลอ่ะไม่ได้มีปืนอยู่แล้วไงป้าก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่คือผู้ใหญ่แกล้งเด็กแล้วเด็กต้องมานั่งมีบาดแผลในใจเหรอ ป้าไม่อยากให้มิเกลจะต้องโดนรังแกใดๆเลยป้าเลี้ยงของป้ามา โอ้ยทำหลานป้าขนาดนั้นป้าไอ้นี่ได้ยังไงแล้วป้าก็อยากได้
หนูไม่เป็นอะไร
เขาก็บอกว่าเขาอยากได้ลูกสาวอยากได้ลูกสาวตัวเล็กๆตาน้อยตาน้อยวิ่งเล่นแบบนี้ในสภาคือป้างงมากว่าโอ้ยป้าคงป้าคงมีลูกสาวกับเขาสักคนไม่ได้อะ
หนูปกติดี
Five minutes later.
Tell the feeling like I'm trapped in my damn.
จุมบ้า
ว่าไงจ๊ะ
จุมบ้าดูไหน
ป้าป้าอยู่ที่เดิมเลยลูกตรงที่หนูตรงที่เราไปนั่งกันมาน่ะ
แล้วจุมบ้ากับจูนูดีกันนางน้ำ
ก็ป้าป้าไม่ได้ทะเลาะอะไรนะแต่ป้าแค่ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉยๆก็บอกว่าเนี่ยมาฟังให้อธิบายก่อนได้ไหมแบบให้แบบเรียกให้ป้าไปหาแบบหลายๆรอบป้าก็ป้าก็บอกว่าป้าติดธุระอยู่ป้าคุยกับเพื่อนอยู่เขาก็บอกว่าอ้าวเรื่องเขาไม่สำคัญเลยใช่ไหม
จุมบ้ามาชูกับดูดูดอนดีกว่าดูดูเขาคิดมาก
มันไม่มีอะไรที่จะต้องคุยเลยจริงๆ
ทำไมอ่ะ
พอป้าป้าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วป้าไม่ได้รู้ว่ามันมีแผนเบื้องลึกเบื้องหลัง
ไม่รู้ test ไม่ test กูเอาหมดอะเมื่อกี้กู
อ้าวก็หมู
ในการดัดนิสัยหลานป้าไม่ได้รู้อะไรเลยมิเกล
จกปูนได้
นั่นคือส่วนที่ป้าที่จะต้องไปนั่งฟังเขาอธิบายเหรอเพราะงั้นป้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธหรือว่าไป ไปงอนอะไรอย่างงี้ป่ะ คือเขาบอกว่าป้าเรียงลำดับความสำคัญให้เพื่อนก่อนแบบทั้งทันที่แบบเรื่องนี้มันเกิดแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากกับตัวเขาแต่คือแบบป้าร้องขอให้เขาใส่หูแมวมาสามวันมิเกลสามวันแล้วนะเขายังไม่ใส่หูแมวให้ป้าเลยอะ
แล้วจุนงรู้หรือเปล่าว่าจุมป้าขอลุงใส่หูแมว
รู้แต่ทุกวันที่เกิดขึ้นคือก็จะบอกว่าขอทำตรงนี้ก่อนได้ไหมแบบอิดออดอะมิเกลเข้าใจปะ
อืม
คนอื่นเขาเป็นแฟนกันเขาก็มี item คู่ทั้งนั้นนะป้าไม่เคยจะมีอะไรเลย ป้าก็เลยเซ็งๆด้วยแหละ
ดูดูจุมป้าวันที่ลุงไม่ใส่หูแมวอะนะ
อืมป้าแค่แบบเออถ้าไม่ใส่ก็ไม่ต้องมาคุยแค่นั้นเอง
ดูดีนะ
ไปหาไปไปหานะนี่ไปหาน้านี่ไปหาคุณลุงเร็ว
จุนดุง หนูรู้แล้วจุมป้านอนอะไร
อะไร
วันที่ลุงไม่ยอมใส่หูแมว
ใช่อ่ะ
ใช่จุมป้าบอก
ป้าบิงซูใส่หูอะไร
ใส่หูใส่หูแมว
แบบไหนล่ะ
ไม่รู้จุมป้าบอกว่าคุยกับลุงหลายรอบและรอมาสามวันและลุงก็ไม่เคยจะใส่สักที
ไปถ่ายรูปมาบอกให้ไปถ่ายรูปมา
หนูรู้หนูรู้หนูรู้ว่าหูแมวแบบไหน
ไปเปลี่ยนขึ้นมาไอเกล ลุงบอกให้ขึ้นมา
ดูตัวนายดูดูนะ นี่อันนี้เมื่อกี้เลยนะสีชมพู จะดูหันหน้ามา ยิ้ม ดูดีนะ น่ารักที่สุดเลยนุ
ไปอีกรูปไปอีกรูป อ่ะ
ฮะ หนึ่งสองสาม